คุณครูปุยปุยคะ ตอนนี้หนูเป็นห่วงไปมากเลยค่ะ เหมือนเขากำลังจะเบนเข็มชีวิตไปเรียนต่ออาชีวะค่ะ
น้ำพันใจเย็นก่อนนะคะลูก บางทีไปเขาอาจจะมีเหตุผลที่เปลี่ยนใจจากการเรียนมหาวิทยาลัย มาเรียนอาชีวศึกษาในระดับปวสแทนค่ะ
แต่เรื่องไม่เป็นแบบนั้นนะสิคะ เหมือนการที่ไปเขาเปลี่ยนใจแบบเนี้ยเพราะว่าเขาต้องการจะแก้แค้นแทนพี่ชายของเขาอะค่ะ
ไป มีพี่ชายชื่อน้ำพุ เป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนอาชีวะแห่งหนึ่ง พี่ชายของเขา ถูกนักเรียนอาชีวะคู่อริทำร้ายจนเสียชีวิต หลังจากนั้น ไปที่สดใส ก็กลายเป็นคนเงียบ เก็บตัว และมีความคิดวนเวียนอยู่กับการสูญเสียพี่ชายที่เขารัก
พี่ภูพี่ ถ้าปีนี้พี่จบอาชีวะออกไปแล้ว พี่ว่าพี่จะทำอะไรต่อพี่
พี่จะไปคัดบอลไทยลีก ถ้าคัดติดขึ้นมานะ ครอบครัวสบายขึ้นเลยนะ
ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะพี่ พี่ภูพี่ ถ้าพี่จบอาชีวะปีนี้ไปแล้ว พี่ว่าพี่จะทำอะไรต่อดีอะพี่
พี่ว่าพี่ทำงานเกี่ยวกับช่างไฟฟ้าตามที่เรียนมา ไปจะได้เรียนสูงๆอ่ะ แล้วอีกอย่างพี่จะไปคัดบอล ไทยลีก ถ้าคัดติด ฐานะทางบ้านอาจจะดีขึ้นเลยก็ได้นะ
ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะพี่
ทั้งครูและน้ำพันไม่สามารถหยุดความคิดของไปได้ สิ่งที่ทำได้คือการให้สติ เพื่อดึงไป เด็กดีคนเดิมกลับมา ครูเห็นด้วยกับไปนะที่จะเลือกเรียนอาชีวะ แต่ว่าไม่เห็นด้วยกับเหตุผลของไปที่จะไปเพราะว่าต้องการแก้แค้นแทนพี่น้ำพุ
แต่ว่าผมคิดไว้หมดแล้วนะครับครูว่า ผมจะทำอะไรบ้างแล้วผมรู้หมดแล้วด้วยว่าโรงเรียนไหนทำพี่ผมบ้าง
อืม
งั้นถ้าไปยังลดการแก้แค้นไม่ได้ เราว่าเราไปเรียนอาชีวะกับไปดีกว่า จะได้ช่วยลดความรุนแรงที่เกิดขึ้นได้บ้าง
ไปครูหวังว่าสุดท้ายแล้วอ่ะการเรียนอาชีวะแล้วผู้คนที่รักเธออย่างครูน้ำพันคุณแม่ของเธอเองแล้วก็ดวงวิญญาณของพี่น้ำพุอ่ะจะทำให้ไปเปลี่ยนความคิดจากการแก้แค้นมาเป็นร่วมแก้ไขนะคะ แม้วันนี้ ไปจะเรียนจบไปแล้ว แต่ครูก็ยังห่วง ห่วงความคิดของเขา สิ่งที่ครูทำได้คือการส่งต่อและฝากฝังให้เพื่อนๆและครูที่อาชีวะ ช่วยกันเปลี่ยนความคิดของเขา
ไปเดีย น้ำพันธ์ สัปดาห์หน้าครูจะส่งพวกเธอ3คนไปเป็นตัวแทนโรงเรียนเราไปทำกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนที่มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันบ่อยๆนะ
พี่จะไปคัดบอลไทยลีกถ้าคัดติดขึ้นมานะครอบครัวสบายขึ้นเลยนะ
ครูคะ เกิดการทะเลาะวิวาทกันบ่อยๆแล้วต้องมาเข้าร่วมกิจกรรมด้วยกันอย่างเงี้ยจะไม่เกิดการกระทบกระทั่งกันหรอคะ
กิจกรรมนี้เนี่ยต้องการให้โรงเรียนที่มีปัญหาทะเลาะวิวาทกันได้ทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อที่จะสร้างจริยธรรม เพื่อที่จะลดปัญหาการทะเลาะวิวาทกันได้
คุณครูคะ งั้นให้คนอื่นไปแทนไปดีกว่าไหมคะ
เราว่าไม่ต้องหรอกน้ำพันเดี๋ยวเราไปเองดีกว่า
และวันสำคัญที่จะเปลี่ยนทุกอย่างก็มาถึง วันที่นักเรียนจากสองโรงเรียนที่มีความขัดแย้งกันมายาวนาน ได้มาเข้าค่ายจริยธรรมร่วมกัน
แอน ทำไมเธอถึงเลือกเรียนอาชีวะล่ะ
ก็เมื่อปีที่แล้วอ่ะเราได้เสียพี่ชายเราไปคนหนึ่งเพราะการขัดแย้งระหว่างสถาบันเราเลยเข้ามาเรียนในอาชีวะเพื่อเราจะได้มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอ่ะ
เรารู้สึกผิดมากนะหลังจากที่ได้ฟังพวกเธอสองคนคุยกันแล้วอะเพราะว่าความคิดเราอะต่างจากพวกเธอสองคนมาก ทั้งๆที่ก็เพิ่งเสียพี่ชายเหมือนกัน ตั้งแต่เนี้ย เราขอสัญญาว่า เราจะเปลี่ยนความคิดจากที่เคยคิดจะแก้แค้นอะ เป็นช่วยพวกเธอแก้ไขปัญหาละกัน
ใช่ใช่เราก็เห็นด้วยกับแอนนะ เราว่าเรามาช่วยกันแก้ไขปัญหากันดีกว่า
ในที่สุด สิ่งที่ไปได้รับรู้ได้เห็นด้วยตัวเอง ก็สามารถเปลี่ยนความคิดจากต้องการแก้แค้นไปสู่การแก้ไข แม้เป็นเพียงเรื่องราวดีๆของสองสถาบันเท่านั้น แต่นี่คือจุดเริ่มต้นที่จะดึงทั้งหมดออกจากความรุนแรง